สวัสดีครับ ผมธวัชชัยสุนทรนนท์ในนามของวิทยาลัยชุมชนยะลา ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ดรอุบลทิพย์ชัยแสงเป็นอย่างสูง ในฐานะเครือข่ายอาจารย์พิเศษที่ดีของเรา ท่านได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของวิชาการ รวมถึงศาสตร์ของการบริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์แก่นักศึกษา และมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในฐานะวิทยากรสู่ชุมชนอีกด้วย ทางวิทยาลัยชุมชนยะลาขอยกย่องให้ท่านเป็นบุคคล ที่เป็นครูด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครูโดยแท้จริง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรสนานีเหมตระกูลวงศ์ในนามอาจารย์จากวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรอุบลทิพย์ชัยแสงที่เข้ามาช่วยสอนช่วยให้ความรู้นะคะ แล้วก็ คอยให้คำปรึกษาที่ดีให้กับน้องๆมาโดยตลอดนะคะ อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะในการดูแลนักศึกษา รวมไปถึงการให้คำปรึกษาให้แก่บุคลากรนะคะ อาจารย์มาโดยตลอดเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ดรอุบลทิพย์ชัยแสงมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อุบลทิพย์ชัยแสงค่ะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษค่ะ ด้านการสอน ปฏิบัติงานที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลาค่ะ สังกัดคณะสาธารณสุขศาสตร์และสหเวชศาสตร์ สถาบันพระบรมราชชนกค่ะ ซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษานะคะ สังกัดอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขค่ะ เรามีหน้าที่ผลิตกำลังคนด้านสุขภาพในหลากหลายสาขานะคะ เช่น นักวิชาการสาธารณสุข แพทย์แผนไทยค่ะ ทันตสาธารณสุข นักฉุกเฉินการแพทย์ หรือว่าเจ้าพนักงานเทคนิคเภสัชกรรมนะคะ วิทยาลัยของเราก็ทำหน้าที่ผลิตกำลังคนด้านสุขภาพสู่ระบบสุขภาพในกระทรวงสาธารณสุขและอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ทำหน้าที่เป็นอาจารย์ผู้สอนมาก็ 15 ปีแล้วนะคะ ในพื้นที่ชายแดนใต้ นอกจากนั้นก็จะทำหน้าที่เป็นอาจารย์พิเศษในสถาบันการศึกษา อุดมศึกษาที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ อย่างเช่นวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลานะคะ วิทยาลัยชุมชนยะลา ก็มีความภาคภูมิใจกับการเป็นอาจารย์นะคะ ถึงแม้จะทำงานในพื้นที่ที่ ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง เพราะเราอยู่ชายแดนใต้นะคะ ประสบปัญหาหลายประการมากเลยทีเดียว แต่ก็ คิดที่จะสร้างสรรค์ผลงานโดยตลอดนะคะเช่นนวัตกรรมเรื่องของการจัดการเรียนการสอนด้วยการบูรณาการการบริการสุขภาพด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์นะคะและ บูรณาการเข้ากับการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นชายแดนใต้ด้วยค่ะ ก็คิดว่าจะทำหน้าที่ในส่วนนี้ให้ดีที่สุดนะคะถึงแม้ว่าจะประสบปัญหาอย่างไรก็ตามเพราะว่าเราทำงานเพื่อสร้างคนจากชุมชนสู่ระบบสุขภาพชุมชนค่ะขอบคุณค่ะ